สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋ม V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จะมารีวิวเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น โตโยต้าวีโก้แชมป์นะคะ รุ่น 2.5G นะคะ เป็นรุ่น Smart Cab นะคะ คันนี้หากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บุ๋มก็ขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวบุ๋มพาชมกันเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมาในโทนสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยกระจกมองข้างสีโครเมียมนะคะ ติดตั้งด้วยไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดด้วยตาโลโก้สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ยังคงใสๆนะคะ ไม่มีรอยแตกงาใดๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนี้เราก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านล้อกันบ้างนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ หากพี่ๆนะคะ ต้องการล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ เดี๋ยวบุ๋มก็ติดตั้งให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันบ้างนะคะ ที่จับของเขานะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ ก็จะมาในโทนสีเทานะคะ ตัดด้วยสีครีมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมหน้าจอวิทยุนะคะ สามารถ ฟังเพลงได้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แมนนวล 5 สปีดนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ คันนี้เลขไมล์ก็น้อยมากๆเลยนะคะ เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ หุ้มด้วยเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ได้ไปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำนาทำสวนทำไร่นะคะ ขายของออนไลน์นะคะ หรือพนักงานโรงงานนะคะ ก็สามารถออกกับทางเราได้นะคะ เพียงแค่ระบุอาชีพที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ วันนี้นะคะเราเปิดจองเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ หากพี่ๆทำเรื่องไม่ผ่านนะคะ เรายินดีคืนเงินจอง ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ก็จะเป็น เบาะแบบนี้เลยนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ นั่งได้หลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะยังคงใสๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ที่จับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวสัญลักษณ์โลโก้วีโก้แชมป์นะคะ ยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่มีหลุดหายไปไหนเลยนะคะ บุ๋มขอรับรองเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนเลยนะคะ ก่อนวันรับรถนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวขัดสีเคลือบเงานะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ เรามีการรับประกัน 6 ปีเลยนะคะ พร้อมกล่อง ECU ให้ด้วยนะคะ เรามีอู่ซ่อมฟรีทุกเครือข่ายเลยนะคะ เรามีบริการรถยกฟรีให้ด้วยนะคะ เรามีบัตรเติมน้ำมันฟรีให้ 1,000 บาทนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็รีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เราเปิดจองเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวไฮลักซ์วีโก้ยังอยู่ครบเลยนะคะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวเจ้าคันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 8,000 นะคะ สูงสุด 84 งวดนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาหาบุ๋มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0823846113 นะคะ ย้ำเลยนะคะ วันนี้เปิดจองเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ